ฮัลโหลสบายดีทุกคน สบายดีทุกคนเออวันนี้มาพบกับข้าพเจ้าเช่นเคย PKS Michael เนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง เบิ่งนำกันทุกคน Michael หากระดังไฟแล้วนี่ นี่ทานติดทานติดแล้วทานติดแล้ว นี่ทุกคนอันนี้ก็คือกุ้ง หอยหอยหยังวะนางรมวะ แล้วก็ปลาหมึกทุกคนเฮาล้างมาเรียบร้อยล้างเกลือมาเรียบร้อย แล้วก็สิเอาลงปิ้งนี่อ่า โตนะสะอ่อนอหลี โอเค สวดยอด ปลาหมึกก็โตบักใหญ่ปลาหมึกจนโตส่ำฝ่ามือพู้นน่ะ เออ เทียบกับฝ่ามือได้เลยเอาอันนี้แผ่ออก เออ โตบักใหญ่หนึ่ง โอ้โห อาหารทะเลด้นแล้วเด้บ่ได้กินนี่ อาหารทะเลบ่ได้กินมากันด้นแล้วนะ ได้นะ สองสาม ปีบ่ได้กินอาหารทะเล มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้นะ เออเหลืองอองตอง นี่ แต่ว่าปิ้งกุ้งนี่บ่ต้องปิ้งแห้งหลาย ปิ้งแห้งหลายบ่แซ่บ เขาว่าดอก หากไอ้โตก็บ่เคย โอ้โตบักใหญ่หนึ่ง จักหน่อยเอามีดมากัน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  หอมบ่ แม่ไม่เคยมาฉลองวันเกิดทุกคน พี่ไก่นี่ก็
Happy birthday ล่วงหน้า
แม่นแฮปปี้
ปีกายก็อยู่นี่ได้
พี่ไก่ก็อยู่เรือนแม่ดำบ่แพงเนาะเออมื้อนี้ก็มาฝากท้องอีกอยู่นี่
วันเกิดคือเก่า
เอ้ยวันเกิดคือเก่า Happy Birthday
Happy birthday แต่ว่าบ่แม่นสิบสี่ รุดลงก่อน
แม่นเฮ็ดก่อนหน่อยหนึ่งเฮ็ดก่อนล่วงหน้า งานเกิดจากจั่งซี้
วันเกิดแท้
อืม อ้อทุกคนกุ้ง เหลืองเอาขนาดเออ เรื่องอองตองสิว่าครั้งแรกในชีวิตก็บ่แม่นเนาะก็เคยกินอยู่แต่ว่าอันนี้ก็หลายปีแล้วหาก็มาได้กินแบบ ที่แบบว่า คันสิว่าสดก็บ่สดเนาะแต่ว่ามันมันก็ดีกว่าอยู่พู้นว่าซั่นซะเนาะ ดีกว่าที่ว่าสิแพ็กไปพู้นมันก็ไกลเดะอยู่พู้น ซ้ำสิแพ็กไปฮอดมันก็เบิดแหละความแซ่บความหวาน แล้วอยู่พู้นก็แพง มานี่ไคแหน่ ราคาราคาราคาอืม พอจับต้องได้เราก็อยากก็ซื้อมากินเนาะ
เฮ็ดลาบตัวเสียจะเคยเฮ็ดลาบกินหรือบ่
อ่านี่ทุกคนหอยนางรมแจ่วซีฟู้ด นี่โอ้บ่แพงจัดแหละ
ทดลองมือก่อนเด้อ
อ่านี่ โอ้
สปอนเซอร์ใหญ่
สุดยอดคำบักใหญ่ เออ
สปอนสปอนเซอร์ละ
แซ่บเลย
หวานช่วยๆหวานช่วย
หวานจ่อยๆทุกคนป้าหอยตัวบักใหญ่ทุกคน
หอยแล้วก็แซ่บมันบ่กินหอยนี่แซ่บกว่าหมูอยู่
ๆสดๆสดๆตัวบางไง
โอ้หอยสดๆ
โด
ไอ้คำหนึ่งเบิ่นซองเข้าไปเปิ
อืม หวานหวาน
โอ้อันนี้ก็เครื่องเคียงเนาะ สุดยอดเลยป้าเบิ่งเดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งก่อน นี่ทุกคนตอนนี้มันเครื่องกะทิจัดการแบบเรียบเลย ใส่เครื่องเคียงเข้าไป เจียว ตอนนี้บ่เอาเอายาตักไว้ ทู
สูตรสักอ่ะ
อ่า แล้วทุกคนนะพริกเผา ตัวลงไป อ้าว พอโหยอีกแล้วหนึ่ง ทางตรงเลย
ปกติเป็นใจปกติเป็นใจ
โอ้ยน้ำลัง อืม อืมก็ถึง
เมื่อว่าควบแสะว่า
อืม ปากบอก สุดยอดความแซ่บความหวาน อืม อืม กุ้ง อืม ไม่ร่ำจัดให้ ว้าทุกคน
ทำใหญ่ขนาด
แมวสิจัด เอา จัดเลยเอาบ่โอ้ใส่ซีฟู้ดอีกคนว่ะ
เผ็ดเลย
อืม สุดยอดเอาเอากระถินยอดกระถิน
กินแล้วปลาห้อมมาได้เนี่ย
อืม ผู้บ่าวเป็นลมอะไรกินเนี่ย อืมทุกคน สุดยอดเลยเลย โอ้ไหวขนาดเอ้า โอ้ สุดยอดสุดยอดแซ่บแซ่บคนว่า อืมทุกคนควัน
ตัวอะไรครับ
ใหม่
หมอ
อืม
อ๋อตัวใหญ่
ไม่ดำเอา กุ้งตัวใหญ่อีหลีเนาะ
อืม มาใหม่ๆแล้วกำลังมาหอด
อืม โอ้แต่ก็สดเติบอยู่
มาหอดใหม่ๆแล้ว
อืมมาจากฝั่ง
จวด
ไทยใหม่ๆอู้ อืม นี่ทุกคน เราจะกินกุ้งเอ๊ะน้ำ อ้าน้ำมันมัน ลงมาเบิ่งพี่ติดตะกล่องอืม นี่ หัวกุ้ง
แม่ว่าตุ้มเขาไม่เหยียบ
อ๋อหัวนี้เลยเลย
ตั้งไหม
กุ้งปิ้งแบบพอดีแซ่บทุกคนบ่แห้งหลาย เนาะบ่เปลือง เต็มเลย
ก็เปลี่ยนเลย
นี่ทุกคน ปิ้งกุ้งเออโอ้ยมันกุ้งทุกคนเห็นบ่ เห็นนะ อืม กินแบบนี้ได้นี่เบิ่งแจ่วซีฟู้ดคักๆก่อนเด้อนี่ อืมนี่ กับแจ่วซีฟู้ดนี่ คุยบัดนี้ป๊าด อืม อืม สุดยอด แซ่บ มาเลยพี่น้องเด้อปลากุ้ง สุดยอดแกะก่อนแกะก่อน เออตก กินแซ่บๆไปแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหากบ่ได้เห็นจานกุ้งเนาะนี่จานกุ้งอืม คักๆโลดมื้อนี้ เออตัวเออเออ เจ็บเล็บหน่อยหนึง แมวปีกเนาะทุกคนเนาะ โตบักใหญ่หนึ่งทุกคนเออ เฮาหาก็กินเด้อหาก็เคยกินกุ้งใหญ่ปานนี้ทุกคน เบิ่งแหม นั่นแหละเนาะพี่น้องฝั่งไทยเฮาเนาะ แบบนี้แหละ ลาวเฮา อืมนี่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแจ่วส้มแจ่วซีฟู้ด อืม อืม เนื้อแน่นๆ หอมๆอืม อืม อืม เบิ่งเบิ่ง มันกุ้งทุกคนอืมเห็นบ่เนี่ย อืม สุดยอดเลย อืม มันกุ้งกับแจ่วกันเด้อ อืม เนี่ย แต่จะว่ามานี่มันโอ้หัว เป็นหัวเลย อืม อืม พี่มันมันตีเอาพี่น้อง อืม แสบคักปันยัง บ่ได้กินดน หลายวันพันปี หากันได้มากิน สุดยอดเลย นี่นะ ตัวบักใหญ่ดองดองดองเลยนี่ยังเด็กๆสดๆเลย หวานขนาดกินละลากับหวานเนี่ย อืม อืม เลิก กินแบบบ่ใส่แจ่วเลยพี่น้องหวานขนาด อืม หัวกุ้ง อืมปลาหมึกพี่น้องยังไม่เคยกินปลาหมึก ซอยเป็นตอนนั่นเลย คุยเจียวได้พี่น้องเลย อืม ปลาหมึก เอาก็ยังเนี่ยอืม อืม มึง หอยนางรมอีก ตัวหนึ่งทุกคน สองตัวเลยนี่ สองตัวเลยโอ้ย มานี่เป็นยังไงวะ <coughs> นี่ เบิ่นซองทุกคน กระถินเราอยู่ใส่นี่ยอดกระถินอ่อนๆนี่ ใส่ได้นี่นี่ อืม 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 นี่แหละทุกคน กุ้งกุ้งอืม เราสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Michael แล้วก็บ่พลาดคลิปใหม่ๆของ Michael เนาะ คลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าไป กินต่อกุ้งอืม